อันเป็นโอภาสปิติปัสสัทธิขนาดเท่านี้ โอภาสหมายถึงภูมิธรรมขั้นต้น ปิติหมายถึงก็หลงยินดีติดใจอยู่ ปัสสัทธิหมายถึงเก่งได้เท่านี้เท่านี้เอง สงบราบรื่นได้ก็เท่านี้เท่านี้ดังกล่าวแล้ว ก็จะอยู่กับเราเป็นไตรลักษณ์อยู่ เป็นวัฏฏะ คือหมุนวนอยู่ในภูมิที่สูงเท่านี้ สุขที่ได้ก็แค่ปัสสัทธิสูงสุดเพียงเท่านี้ อุเบกขาหรือความวางเฉยที่ตนสามารถ ความว่างหรือสุญญตาที่ตนถึง ก็จะคงเท่านี้แค่นี้เป็นที่สุด เราจะสูงขึ้น สูงขึ้น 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 เพราะการรู้แท้ในทุกสภาวะแห่งภูมิธรรมที่สูงขึ้นสูงขึ้น คือเกิดญาณทัศนะจริงๆ แล้ววางทุกสภาวะธรรมให้ได้ทั้งสิ้นต่างหากที่เรียกว่าวิมุตติ มิใช่ยึดสำหรับเรา เราต้องไม่หลงติด หลงยึดมั่น หลงเกาะจุดใด หรืออารมณ์ไหนๆจริงๆ เราต้องวางเฉยกับมันหมดให้ได้ ไม่ยินดียินร้ายกับมันให้ได้ ไม่ว่าอารมณ์สุขที่ได้ เพราะการทำวิมุตตินั้น หรือทำสมาธิอธิจิตนั้นสำเร็จ หรือไม่ว่าปัญญาที่ได้ เพราะรู้รสวิมุตติ เพราะเข้าใจเหลี่ยมมุมในการทำวิมุตตินั้น ทำสมาธิอธิจิตนั้นได้สำเร็จ เราจะไม่หลงสุดแค่ขั้นต้นๆเพียงความสงบหรือปัสสัทธิ คือเอาแต่เสพความสงบ หรือหลงรสความสงบความเรียบร้อยราบรื่นเท่าที่ได้เท่านี้นั้นมันยังไม่พอ จงพิจารณาให้ดีเถิด พระพุทธเจ้าสอนเราไว้ว่า เราจะต้องพลัดพรากของรักของชอบใจทั้งนั้น มันจะต้องพรากต้องจากต้องวางทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าอะไรจะอร่อยยอด จะชวนเสพสูงสุดแค่ไหน สูงสุดยอดที่สุดถึงขนาดได้นิพพานขั้นปลายแล้ว เรายังจะต้องพรากนิพพานขั้นปลาย วางนิพพานขั้นปลายได้อีกแน่ ในบ้านสุดท้าย ขั้นนี้ก็ขอให้พิจารณาหาทางวางมัน พรากมันให้ได้ก่อนเถิด เราจะต้องรู้อารมณ์หลงเสพหรือจิตที่ยึดติดนี้ให้ได้ เราจะไม่ให้มีอารมณ์เช่นนี้เกาะจิต ยึดมั่นอยู่ในจิต มัวเมาอยู่ในจิต อร่อยอยู่ในจิต จนกลายเป็นติดอยู่ในจิตเป็นอันขาด ถ้ามัวเมาเอาแต่ความสงบเป็นรสอร่อยเป็นความสบายแล้ว มันจะกลายเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว เป็นคนเอาแต่อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร ก็จะกลายเป็นคนไม่มีประโยชน์แก่โลก และเป็นคนถ่วงโลกไร้คุณค่าจริงๆ ลัทธิที่เอาแต่สงบแล้วติดยึดสงบ เอาแต่หยุดนิ่ง เสพการหยุดนิ่ง เอาแต่เฉพาะเฉยแบบไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลโลก เอาแต่เงียบงุดหลบมุม จึงเป็นลัทธิที่ได้ชื่อว่าถ่วงโลกไม่พัฒนาหรือด้อยพัฒนาจริงๆ แต่ลัทธิพุทธแท้ๆที่ถูกตรงไม่ใช่เช่นนั้นเลย ขอให้ผู้ที่ยังเข้าใจไม่พอ หรือแม้พุทธศาสนิกชนเอง แต่ยังมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ คือยังเข้าใจวิชาแห่งพุทธของตนเองยังไม่ได้ พานไปหลงผิดคิดเห็นเช่นคนอื่นเขาเข้าใจ ขนาดเห็นว่าโลกุตระคือการเงียบงุดหลบมุม ไม่พัฒนา ไม่ทำงาน ถ่วงโลก ถ่วงสังคม ถ่วงเศรษฐกิจไปยานใหญ่ และค่อนไปทางเอาแต่อยู่เฉยๆ หรือขี้เกียจนั้น ก็จงฝึกฝนประพฤติธรรมให้รู้แจ้งเห็นจริงจริงๆนั่นเถิด อย่าเอาแต่เดาคะเนแค่ปัญญานึกคิดแล้ว ก็ตัดสินสัจธรรมออกมาเพียงเท่านั้นเลย หรือศึกษาอย่างพิสูจน์ให้เข้าใจให้ดีให้ถ่องแท้ให้ได้เถิดว่า พุทธโดยแท้ขั้นโลกุตระนั้น คือผู้ไม่เห็นแก่ตัว ผู้ละตนละตัว ผู้เสียสละ ผู้ไม่งมงายอยู่กับโลกที่ไร้คุณค่าไร้สาระที่แท้ เช่นโลกอบาย โลกธรรมแปด โลกกาม และแม้ที่สุด โลกอัตตาที่ละเอียดขั้นอรูปหรือวิภวะ แต่เป็นผู้มีคุณมีประโยชน์ ผู้ไม่ขี้เกียจ ผู้ทำงาน และทำงานที่ประเมินค่าแล้ว ราคาค่าแรง ค่าผลิตผลของงานสูงกว่างานใดๆด้วย เพราะงานทุกงานที่ผู้เริ่มบรรลุธรรมทำนั้น ล้วนเป็นงานที่เสียสละ เป็นงานที่โลภะน้อยลงน้อยลงตามภูมิของจิตแต่ละระดับของแต่ละท่าน และจะเป็นงานที่เรียกว่า งานแห่งการเป็นตัวอย่าง อันควรเอาอย่างแม้ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม งานนั้นจึงคือ งานครู งานสอน งานชักจูงโยงใย งานชี้ชวนชักนำ ทำตัวอย่างให้เห็นเพื่อเป็นเครื่องนำพา พร้อมกับพูดสอนประกอบด้วย ผู้เป็นพระอริยะจึงคือ ผู้สอนทั้งทางกาย ทางวจี ทางมโน เป็นการสอนที่หนักมากจริงๆ จึงเรียกว่าครู ครุหรือคุรุ อันแปลว่าหนักหรืออาจารย์ ผู้มีความประพฤตินั้นโดยแท้จริงในตนแล้ว งานครูอย่างโลกโลกนั้น ไม่มีรูปร่างของความไม่โลภ ไม่มีลักษณะของความไม่เสพประกอบอยู่มากนัก แถมซ้ำเขารับค่าจ้างตอบแทนโดยจะเอาให้หนัก อยากได้ผลเป็นลาภยศสรรเสริญให้มากด้วย ยิ่งครูชั้นเก่งชั้นสูง ยิ่งรับลาภยศสรรเสริญมากๆยิ่ง นั่นไม่ใช่โลกุตระ นั่นคือครูของโลกิยะปุถุชนธรรมดาธรรมดาที่ยังไม่รู้โลก และยังหลงโลกทั้งหลายทั้งปวงอยู่ จึงยังมีโลภะโทสะเต็มเพราะยังไม่พ้นโมหะ แต่งานครูทางธรรมแท้ๆโลกุตระนั้น เขามีการทำได้จริงๆประกอบให้เห็น แถมยิ่งผู้ใดเป็นครูที่เก่งๆชั้นสูงยิ่ง ยิ่งมารับของตอบแทนยิ่งขึ้น ไม่ว่าลาภยศสรรเสริญ แม้แต่สุขและกามคุณทุกด้าน แต่ทว่ายิ่งเป็นครูชั้นสูงเท่าใด ก็ยิ่งทำงานมากยิ่งเท่านั้นเท่านั้นจริงๆ ไม่ใช่ยิ่งเอาแต่อยู่นิ่งๆเฉยๆ หรือหลบมุม หรือใช้เล่ห์เลี่ยงด้วยความฉลาดจริงๆของตน จนคนรู้เท่าทันได้ยากเป็นอันขาด และงานที่ปรากฏผลที่ท่านจะแสดงอยู่เสมอมากที่สุดที่มีในองค์ท่านชัดๆเจนๆก็คือความเบิกบานแจ่มใสคือความเป็นผู้หมดโทสะ ความมัธยัสถ์คือความเป็นผู้หมดโลภะ ความสุภาพความเป็นผู้หมดโทสะอย่างละเอียดยิ่งขึ้น ความสงบความเป็นผู้หมดโลภะอย่างละเอียดยิ่งขึ้นสภาพหมดความอยากผู้หมดโทสะอย่างละเอียดสูงสุดสภาพสิ้นความเสพผู้หมดโลภะอย่างละเอียดสูงสุด นี่แหละคืองานที่ยากที่สุดคืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืองานอันยอดเลิศกว่าการแสดงทั้งปวงคืองานที่สูงสุดกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งปวง การแสดงทางกายกายกรรม ก็คืออากัปอาการบทบาทชีวิตความเป็นอยู่ทุกอิริยาบถที่เห็นได้รวมๆใหญ่ๆเป็นภายนอกหรือหยาบรู้ง่ายว่าไม่โลภในชีวิตของใครทั้งที่เป็นชีวิตเป็นๆทั้งชีวิตตายๆและทั้งไม่ประสงค์ให้สัตว์ใดใครตาย ดังนั้นจึงจะไม่มีโทสะใดที่จะให้สัตว์ใดตายไม่โลภะทำลายชีวิตสัตว์ใด สุดท้ายสูงสุดจะไม่มีแม้โลภะที่จะหลงว่าต้องให้สัตว์ทุกตัวอยู่อย่างเกินวิถีแห่งกรรมด้วย ไม่โลภในข้าวของลาภยศสรรเสริญสุขใดๆไม่แย่งใครไม่ขโมยใคร ให้ทานไปจนหมดสิ้นเสียด้วยจะไม่เศร้าใจเสียใจหรือโทสะใดๆเพราะไม่ได้ลาภยศสรรเสริญหรือแม้แต่สุขใดๆด้วย ไม่โลภในกามคุณห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย และจะไม่มีอารมณ์โทสะใดๆแม้แต่โทสะอย่างละเอียดก็จะไม่เกิดในใจ ถ้าแม้นจะมีใครมาพรากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆไปจากตน และจะไม่พูดทุจริตใดๆทั้งโกหกหยาบๆส่อเสียดหยาบๆเพ้อเจ้อหยาบๆหรือแม้หยาบๆตรงๆอันเป็นไปเพื่อตัวเพื่อตนเป็นอันขาด เพราะจิตหมดเสพติดจิตสิ้นมัวเมาแล้วโดยบริบูรณ์พ้นอวิชชาสวะไม่ว่าในกิเลสตัณหาอุปทานเฉพาะเฉพาะของแง่ใดมุมใด คือบริบูรณ์ในแต่ละเรื่องแต่ละแง่ ถ้าเพียงแง่หนึ่งมุมหนึ่งเช่นว่าผู้ใดพ้นอวิชชาสวะจากน้ำเหล้าได้อย่างสมุจเฉทแท้ดังนี้ผู้นั้นก็จะไม่ฆ่าสัตว์ฆ่าคนเพราะน้ำเหล้า จะไม่ลักไม่ขโมยไม่โลภะไม่โทสะเพราะน้ำเหล้า จะไม่เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของน้ำเหล้าจะไม่หลงโง่เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพราะเหล้าพาไปอีกด้วยจะไม่พูดทุจริตใดๆเพื่อน้ำเหล้าหรือเพราะน้ำเหล้า เนื่องจากหมดอุปทานหมดการติดไร้การมัวเมาหลงไหลในน้ำเหล้าอย่างเด็ดขาดแล้ว กามาสวะทั้งภวาสวะอันเนื่องมาแต่น้ำเหล้าจึงหมดสิ้นด้วย หรือ เช่น ผู้ใดพ้นอวิชชาสวะในเมถุนธรรมแล้วดังนี้ ผู้นั้นก็จะไม่มีกามาสวะทั้งภวาสวะในความเป็นหญิงเป็นชาย ผู้นั้นก็จะมีกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เป็นตัวอย่างอันดีงามให้แก่มนุษย์โลก โดยแสดงความบริสุทธิ์ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ไม่เป็นทาสแห่งเมถุนธรรม เป็นครูให้คนเห็น เป็นตัวอย่างอันชัดเจนในความหมดสิ้นแล้วแห่งการยึดหญิงยึดชายมาเสพในตนอย่างนี้เป็นต้น นี่คือพุทธ นี่คือลัทธิที่เดินตามคำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่า หนึ่ง ไม่เป็นไปเพื่อความมักใหญ่ คือมีแต่เป็นไปเพื่อความเหมาะสม ความพอดี ไม่โออาเกินจริง ไม่ใหญ่จนกลายเป็นฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ จนเกินความจำเป็นแท้ๆ ไม่หลงมักใหญ่อยากใหญ่เกินฐานะที่แท้จริงจริงๆ และที่สุดจะมีแต่ให้ มีแต่น้อยลงน้อยลง หรือมักน้อย มัธยัสถ์ ต้องเข้าใจในอัปปิชกถาจึงจะดี จะควร จะสุขเย็น สอง ไม่เป็นไปเพื่อความขี้เกียจ อันนี้เป็นหลักตายตัวเลยทีเดียว ที่จะวัดมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิในผู้ปฏิบัติธรรมได้ เพราะผู้ปฏิบัติธรรมใดที่รู้มัชฌิมา รู้สัมมาแท้ คือความจำเป็นที่พอดีพอดี ปานกลาง เหมาะแก่กาลเทศะ และสิ่งที่เป็นกุศลแท้ ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น จะไม่ขี้เกียจในการจะทำงานเหล่านั้นสิ่งนั้นๆเป็นแน่แท้ ผู้ไม่มีปัญญาความเข้าใจทิฏฐิอย่างไม่แท้ ไม่รู้แจ้งในมัชฌิมาแห่งงานตามฐานะตน ไม่รู้แจ้งในกุศลธรรมแท้ ผู้นั้นก็จะย่อมขี้เกียจในงานดังกล่าว และขี้เกียจในการกอบกุศลธรรมโดยจริง จะเห็นแก่ตัวจัดทันที สาม ไม่เป็นไปเพื่อความหลงสวรรค์หรือไม่ยึดสวรรค์ แต่เราจะต้องเข้าใจนิพพานและทำให้เป็นนิพพาน คือประพฤติให้ตรงในคำว่า อสังสักขกถา ที่เขาแปลกันว่าไม่คลุกคลีด้วยหมู่ ซึ่งก็ถูกต้องในเบื้องต้นสำหรับผู้เริ่มปฏิบัติใหม่ แต่ความลึกละเอียดของมันนี้คือ ที่เราคลุกคลีด้วยหมู่อยู่อย่างโลกโลกนั้น มันล้วนเพื่อความเพลิดเพลิน ความบันเทิง ความสนุกสนาน เป็นการบำบัดความอยากอันรวมเรียกว่าความสมใจหรือความสุข ดังนั้นจึงจะต้องไม่หลงสุข ไม่หลงสร้างสวรรค์อยู่แล้วแล้วเล่าๆเป็นอันขาด เข้าใจโลกให้พอว่าที่คนมันทุกข์เพราะมันหลงสุข คนมีนรกเพราะมันหลงสวรรค์ ทุกข์คืออริยสัจ สุขคืออลิกะ นรกสวรรค์คือภพชาติ ผู้จะตัดตรงไปนิพพานต้องรู้นรกเข้าใจสวรรค์ให้ชัด แล้วเลิกติดเลิกยึดมั่น ทั้งนรกและสวรรค์ให้ได้ จึงจะเป็นไปเพื่อนิพพาน อย่างนี้คือแนวทางของพุทธแท้ที่ถูกตรง เป็นธรรมเป็นวินัย เป็นคำสั่งสอนของตถาคตองค์พระบรมศาสดา แต่ไม่ใช่นรกสวรรค์ที่ปั้นเป็นรูป เป็นเรื่อง เป็นเมือง เป็นลิเกละคร ซึ่งต้องนั่งหลับตาเข้าไปดูจึงจะเห็นภาพนั้นดอกนะ นรกคือทุกข์ในจิต อริยสัจ สวรรค์คือสุขในจิต สมุทัยอริยสัจ ดังนั้น อุปกิเลสแค่รอบต้นขั้นโอภาสปิติปัสสัทธินี้ มันจะทำให้คนไม่ดีขึ้น และจะเลวลงได้ ทำให้คนไร้สมรรถภาพ เป็นคนขี้เกียจ เป็นความหลงตน เป็นคนยึดตัวตน เป็นคนเห็นแก่สุขขั้นน้อยๆ และเป็นผู้เห็นแก่ตัวอย่างที่ต้องถูกโลกติเตียนตราหน้ากันแล้วว่าถ่วงโลก ไม่พัฒนา ขี้เกียจสันหลังยาว ถ้าเข้าใจอุปกิเลสเพียงรอบแรกขั้นต้นเท่านั้นยังไม่ทะลุและวางไม่ได้ อุปกิเลสรอบสูงขึ้นไปขั้นอธิโมกข์ปักขหะ สุข ซึ่งเป็นสุขที่สูงกว่าอุปกิเลสรอบแรกแค่ปัสสัทธิเสียอีก ก็ยิ่งจะไม่มีทางรู้ทันและไม่อาจพรากจาก ไม่อาจละวางได้อย่างแน่นอนทีเดียว เพราะขั้นอธิโมกข์นั้นคือความยิ่งความสูงขึ้นของผล เป็นความรู้ใหม่อันเป็นไปเพื่อนิพพานจริงๆยิ่งขึ้นสำหรับผู้ปฏิบัติถูกทาง ส่วนผู้หลงทางไปเล่นสมาธิโลกี ก็จะไปได้เดรัจฉานวิชาหรือความเก่งทางอภิญญา อันเป็นสภาวะธรรมสูงขึ้นเก่งขึ้นจริงเหมือนกัน มันก็จะเร่งเร้าให้เรายิ่งมีความภาคเพียร มันยิ่งกว่าดีอกดีใจ ปลื้มอกปลื้มใจขึ้นไปเสียอีก มันจะทำให้มีกระจิตกระใจประคับประคองสิ่งที่ได้มานี้จนมากมาย อันเรียกว่าปักขหะ และจะหลงเป็นสุขยิ่งกว่าขั้นต้น คือสุขยิ่งกว่าขั้นปัสสัทธิเสียอีก ถ้าไม่รู้ทัน ไม่มีปัญญาเข้าใจได้ถูกว่า อธิโมกข์ที่ได้นั้นเป็นของควร เป็นเรื่องถูกต้อง เป็นไปเพื่อนิพพานหรือไม่